เดี๋ยวก่อน นายเห็นนั่นไหม ระวังด้วย ถ้าเราโดนมันโจมตีเข้าแล้วก็เราจะติดเชื้อก็ได้
走れソリよ
นี่เพื่อประชาชนชาวอเมริกาเราจะต้องปกป้องประเทศนี้จากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี้ให้ได้
風のように月見原を
เพื่ออเมริกาเพื่ออเมริกา
パドル走れソリよ
พวกเธอพร้อมแล้วสินะ
風のように月見原を
ลุยกันเลย
パドル
เฮ้ นายจะดูคลิปพวกนั้นไปถึงเมื่อไหร่กัน ฉันคิดว่าเราควรทำความเข้าใจศัตรูก่อนนะว่าสิ่งที่เรากำลังสู้ด้วยอยู่เนี่ยมันคืออะไร เจ้าพวกนั้นคือ Padoru สิ่งมีชีวิตปริศนาที่ทำให้ผู้คนติดเชื้อได้เหมือนซอมบี้ ภารกิจของเราคือช่วยผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ในเมืองแห่งนี้ และที่สำคัญที่สุด หวังว่าฉันจะไม่ตายโง่เหมือนในคลิปที่แล้วนะ
走れソリよ
เอิมนั่นควรจะเป็นทีมช่วยเหลือหรือเปล่านะ เราคงต้องเข้าไปช่วยแล้วสินะ ไปกันเถอะโซอี้ เออฮะ
走れソリよ
นี่มัน
風のように。走れソリよ。
ขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณที่ช่วยครับ เออ นี่มันแอบใช้ฉากเดิมซ้ำหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณนะที่ช่วย ว่าว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ย เย้เป็นซอมบี้ ว่าแต่นั่นไม่เป็นอะไรแน่นะ อ๋อ ถ้าเรื่องโซอี้ไม่ต้องห่วงครับ เธอเป็นซอมบี้ที่ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้ามาแล้ว นั่นทำให้เธอไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกแล้วครับ ไม่ ฉันหมายถึงนายโดน Padoru กัดมานี่ นายจะไม่ติดเชื้อใช่ไหม ไม่หรอกครับ เพราะผมคือหุ่นรุ่น อาร์ สาม สี่ แปด เจ ไอ หก เก้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ชื่อหุ่นมันดูแปลกๆนะ เรื่องนี้ผมแนะนำให้ถามคุณปอนปืดครับ ล้อเล่นนะครับ ที่จริงแล้วผมคือหุ่นรุ่น ที สิบ ต่างหากล่ะ หรือควรจะเรียกผมว่าโรนินก็ได้ ไม่ได้การละ พวก Padoru มาแล้ว เราต้องรีบหนีกันด่วน ทีมของเรานอกจากพวกเราแล้วมีใครรอดบ้าง ทีมของเราตายหมดเหลือแค่เราสองคน ผมมีทางหนีอยู่ครับ ตามผมมา โอเค ทุกคนมาหลบข้างหลังผมครับ พวก Padoru มันยังเข้ามาได้ ผมจะระเบิดปิดทางนี้ซะ นั่นน่าจะถ่วงเวลาไว้ได้สักพักนะครับ รีบตามผมมาครับ รีบเข้าไปที่สถานีตำรวจกันเถอะครับ ฮะ ใครมานะ หยุดก่อนครับคุณปุยุมิ คนที่เข้ามานั้นเป็นพวกเดียวกับเรา และอีกอย่างหนึ่งพวก Padoru ไม่มีความ horny ครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคการต่อสู้ของคุณนะใช้ไม่ได้ผลกับพวกมันหรอก และมันก็มีโอกาสทำช่องนี้บินด้วย หยุดก่อนครับลุงนนท์แค่บ้องด้วยสติอย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องใช้ลูกซองกระบอกนั้นหรอก ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ christmas ปีที่แล้วเลยนะแบล็ค คิดว่าใครมาที่แท้ก็นายเองสินะ V สิบ ไอเสือเดนตาย นายคงจะเป็นทีมช่วยเหลือที่ส่งมาช่วยเราทีนะ นั่นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านายคือทีมต่อต้าน แต่ถ้าหากว่านายต้องการจะเข้าทีมต่อต้านสาขาเมืองแรคคูนซิตี้แล้วก็โปรดสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวจะสแกนเดี๋ยวนี้ล่ะมันคงไม่ใช่ดิ เออมันคือเรื่องปกติแหละครับผมกับโซอี้ก็โดนมาแล้วมาเข้าเรื่องจริงจังกว่านั้นดีกว่า นายได้เอาสิ่งนั้นมาไหม อ๋อสิ่งนั้นสินะ ฉันเตรียมมาแล้วล่ะ เนี่ยไม่ไม่จริงนะสิ่งนั้นสิ่งนั้นที่รัฐบาลแดนเดเลียสร้างอยู่มมันสร้างเสร็จแล้วสินะ ใช่แล้วล่ะสิ่งนั้นน่ะมันสร้างเสร็จแล้วแล้วมันก็อยู่ในมือของฉันเนี่ยแหละ ไม่แน่นะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้รอดชีวิตทุกคนในนี้รอดจากเหตุการณ์ Padoru ก็ได้ และสิ่งนี้ก็คือ รีบรีบหนีแล้วเข้าพวก Padoru กำลังจะบุกมาที่นี่แล้ว เย้ในนี้มีซอมบี้เราต้องรีบหนีกันด่วนหยุดก่อนซัลลิแวนนั่นโซอี้ไงล่ะซอมบี้ที่ได้รับวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าไปแล้วตอนนี้เธอไม่เป็นอันตรายแล้วจริงด้วยโจนาธานฉันลืมไปซะสนิทเลย ไม่ได้การล่ะเราต้องรีบหาวิธีการเปิดประตูลับใต้รูปปั้นนั้นด่วนถ้าเราไม่มีเหรียญสามเหรียญมาใส่ในรูปปั้นนั้นประตูลับจะไม่มีวันเปิดแน่ต้องรีบหากันด่วนไม่จำเป็นต้องหาเหรียญถึงสามเหรียญแล้วนะฉันมีวิธีการเปิดอยู่ด้วย อาร์ พี จี กระบอกนี้เนี่ยแหละ โอเคทุกคนประตูเปิดแล้วรีบเข้าไปในนั้นด่วน ขอโทษนะครับที่ต้องมาถามในเวลาแบบนี้นะว่าแต่สิ่งนั้นมันคืออะไรหรือครับเจ้าสิ่งนั้นคือปืนเปิดประตูมิติกระบอกนี้ยังไงล่ะมันสามารถเปิดประตูมิติเพื่อเรียกกำลังเสริมมาช่วยเราได้แต่การเปิดประตูมิตินั้นต้องอาศัยพื้นที่ที่มีท้องฟ้าเปิดเท่านั้นเราไม่สามารถเปิดประตูมิติในอาคารนี้ได้งั้นเหรอครับงั้นคุณก็รีบหนีไปกับผู้รอดชีวิตคนอื่นเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาตรงนี้ให้เองไม่เราจะอยู่สู้กับนายด้วยยังไม่มีใครต้องเสียสละตัวเองทั้งนั้นในการต่อสู้กับ Padoru พวกนี้เราจะสู้กันจนกว่าเออกระสุนหมด ที่เหลือฝากนายจัดการด้วยแล้วกันนะโรนินพวกนายมาแล้วเหรอแล้วทีสิบล่ะโรนินน่ะจะอยู่ที่สถานีตำรวจต่อและจะถ่วงเวลาพวก Padoru ให้พวกเรา อ๋อเป็นแบบนี้เองสินะพวกนายยังมีปืนอยู่ใช่ไหมงั้นพวกนายเดินนำไปก่อนเลย ปืนนั้นมีแต่กระสุนนั้นไม่มี ช่างมันเถอะรีบไปกันดีกว่า
走れソリよ
มีอะไรเหรอโซอี้ เงียบก่อนนายได้ยินเสียงนั่นไหม
走れソリよ
วิ่งเร็วเข้า
風の
ไม่นะโซอี้เธอเธอเธอตายเธอตายแล้วเดี๋ยว V สิบ นั่นนายจะไปไหนนะถามมาได้ก็ไปช่วยคุณปุยุมิยังไงล่ะถึงเราจะช่วยโซอี้ไม่ได้แต่ก็อย่างน้อยก็ยังเหลือคุณปุยุมิอยู่หยุดก่อนนายลืมไปแล้วใช่ไหมว่านายคือคนที่ถือปืนเปิดประตูมิติอยู่นะถ้านายตายขึ้นมาทุกคนในนี้ก็ตายกันหมดนั่นแหละแล้วจะให้ทำยังไงทิ้งคุณปุยุมิไว้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง
Making the mother of all omelets here, Jack. Cat's bread over every egg. Why won't you die?
เฮ้ นี่ของเธอนะ ถอดเสื้อเพื่อนหนี Padoru อย่างนั้นเลยสมแล้วที่เป็นคนที่ edgy ที่สุดในกลุ่มพวกเรา ว่าแต่โดน Padoru โจมตีขนาดนั้นแล้วยังไม่ติดเชื้อได้ยังไงเนี่ย เออเออโอเค พวกนายหนีไปเลย เดี๋ยวฉันจัดการพวก Padoru ตรงนี้เอง
走れソリオ。
ฮะ นั่นคุณปูยูมินี่ แล้วอยู่กับ เออเวอร์จิลอย่างนั้นเหรอ มาได้ไงเนี่ย ฉันมาที่นี่เพื่อตามหา power อะอะไรนะ นายก็อยากดู Chainsaw Man เหมือนกันเหรอ เขายิ่งนักดานาน่าเขายิ่งนัก power ที่ฉันต้องการนะ ไม่ใช่ power จาก Chainsaw Man หรอก แต่เป็นพลังที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นต่างหากล่ะ เจ้า Padoru ตัวนี้ดูจะมี motivation มากกว่า Padoru ตัวอื่นนี่ น่าสนใจ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง เดี๋ยวก่อนสิดานาน่าถ้านายใส่ฉากแอคชั่นเยอะกว่านี้คลิปนี้จะลงไม่ทัน christmas นะ และอีกอย่างหนึ่งนายลืมไปแล้วใช่ไหมว่านายถือปืนเปิดประตูมิติอยู่นะ ถ้านายตายพวกเราทุกคนก็ตายกันหมด ไม่ต้องห่วงฉันมีแผนนะ เป็นไงล่ะ ทุกคนรีบหนีเร็วเข้า ตอนนี้พวก Padoru กำลังตามมาแล้ว V สิบ รีบออกไปข้างนอกเลยยิงปืนเปิดประตูมิติเลย รับทราบกำลังไป ยิงได้สวย V สิบ ในมัวทำไรอยู่นะพวกเราขึ้นมาบนนี้กันหมดแล้วฮะขึ้นไปเร็วอย่างกับคนสร้างรีบตัดจบยังไงอย่างนั้นน่ะ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ยังไม่จบโว้ย เฮ้ ส่งมืออีกข้างของนายมา ขอบคุณที่ช่วยนะ เออว่าแต่ V เก้า เธอไปทำอะไรในท่านั้นน่ะ อ๋อคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ คนสร้างหาเสียงผู้หญิงมาพากย์ไม่ได้นะ และถ้าหากว่าใช้โปรแกรมดัดเสียงเสียงมันก็ออกมา
แบบนี้
ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ใส่เสียงมาเลยดีกว่า V สิบ ระวังข้างหลังนาย
しれそりお。
โซอี้เหรอมมาได้ไงเนี่ย ผมเป็นคนโยนไปเองละครับ โรนินโรนินแกยังไม่ตาย
โรนินแกยังไม่ตาย
ก็เป็นหุ่นยนต์จากบริษัทของฉันเองนี่ตายง่ายสิแปลก ฮะอะไรนะเป็นหุ่นยนต์จากบริษัทนายเหรอ
อะไรนะเป็นหุ่นยนต์จากบริษัทนาย
นี่พวกแกไม่สังเกตหรือไงเนี่ยว่าทีสิบกับฉันเนี่ยใส่ชุดเหมือนกันนะกับอีกแค่ชุดที่มีคอเสื้อแบบนั้นฉันก็มีเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ความจริงแล้วชุดนั้นก็มาจากบริษัทของฉันเหมือนกัน ฮะ ซานต้าครับด้วยความสูงแค่นี้พวก Padoru ยังกระโดดมาถึงครับ เพราะฉะนั้นเราควรบินได้สูงกว่านี้นะครับ โอ้โหได้เลย ทุกคนก็ให้แน่นๆล่ะ โอเค ตอนนี้เหลือแค่ตัดขบวนสุดท้ายที่มีพวก Padoru ออกซะ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ เอ๊ะดาบหัก งั้นพวกเธอสองคนใช้ปืนยิงให้มันหลุดซะ ฮะ เอาไงดีล่ะ พวกเราทุกคนไม่มีอาวุธเหลือเลย เราไม่รอดแน่ เดี๋ยวก่อนสิ รู้สึกว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ยังมีอาวุธอยู่ แต่ใครกันล่ะ คิสซี่ คิสนนท์แค่บ้องด้วยสติอย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องใช้ลูกซองกระบอกนั้นหรอก ฮะ นั่นใครยิงนะละลุงนนท์ จบแล้วสินะ นี่ V10 นายคิดว่าคนที่ไม่เข้าใจ Padoru เขาจะสนุกกับคลิปนี้ไหมก็ให้พวกนั้นไปเปิด Google เอาเองสิว่า Padoru คืออะไร โอเค ถ้านายพูดนั้นนะนะ แล้วมันถึงเวลาแล้วหรือยังอะเวลาอะไรอะก็จบ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
อืม อืม นี่นายจ้องอะไรของนายเนี่ยรู้ไหมว่าการโดนมองด้วยหุ่นยนต์ที่หน้าตาเละไปครึ่งซีกมันหลอนแค่ไหนนะ เปล่าครับ ผมแค่สงสัยว่าคุณเป็นหุ่นยนต์เหมือนกับผมหรือเปล่า ฮะทำไมคิดงั้นล่ะ ก็คุณมีเสาอากาศนี่ ฮะ ไอ้นี่อะนะ นี่มันหงอนประจำตระกูลต่างหากล่ะ พี่สาวฉันและแม่ของฉันก็มีหงอนแบบนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวนะ ถ้านายถามแบบนี้งั้นก็แสดงว่าผมบนหัวนายนั่นคือเสาอากาศงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ